Changan เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าขุมพลัง อี อาร์ อี วี รุ่นใหม่ เคลมวิ่งไกลถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร ติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น โดยเป็นขุมพลัง อี อาร์ อี วี จากทาง changan นะครับ นั่นก็คือ NEVO Q ศูนย์ เจ็ด ซึ่งแบรนด์ NEVO นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีรถยนต์อยู่ สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็น NEVO เอ ศูนย์ เจ็ด NEVO อี ศูนย์ เจ็ด และ NEVO คิว ศูนย์ เจ็ด นะครับ โดยในประเทศไทยมีการนำเข้าและจำหน่าย NEVO ในนาม DEEPAL นะครับ โดยเป็น Pickup SUV ไฟฟ้าอย่าง DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด โดยงานออกแบบของ NEVO คิว ศูนย์ เจ็ด นะครับ ยังคงใช้นักออกแบบคนเดิมอย่าง Bertrand Bart ซึ่งเคยเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ Opel Honda Nissan Mitsubishi General Motors Volkswagen Saab ก่อนจะมาเป็นดีไซเนอร์ให้กับทาง changan และ NEVO ซึ่งก็เป็นคนเดียวกันกับที่ออกแบบ DEEPAL แอล ศูนย์ เจ็ด และ เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ส่วนการออกแบบของ NEVO คิว ศูนย์ เจ็ด ดูตัวถังเผินๆนะครับ อาจจะคล้ายๆกับ DEEPAL เอส ศูนย์ เก้า แต่จะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ แตกต่างออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี และไฟ ดี อาร์ แอล ที่พาดเป็นแนวยาวคั่นด้วยโลโก้ NEVO ไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะที่ติดตั้งที่กันชนหน้า เสริมลายโครเมียมที่ลิ้นกันชนหน้า สเกิร์ตข้างและดิฟฟิวเซอร์ท้าย ซึ่งก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LiDAR ที่หลังคา เรดาร์และเซ็นเซอร์รอบตัวรถ ติดตั้งสปอยเลอร์หลังคา ซึ่งชุดไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ก็มีลักษณะคล้ายกับ DEEPAL อี ศูนย์ เจ็ด หรือ NEVO อี ศูนย์ เจ็ด ติดตั้งล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว และ ยี่สิบ นิ้วตามรุ่นย่อย ซึ่ง NEVO คิว ศูนย์ เจ็ด นะครับจะมีระยะตัวถังที่สั้นกว่า DEEPAL เอส ศูนย์ เก้า อยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร จากแพลตฟอร์ม เอส ดี เอ Generation ใหม่ โดยมีความยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้า มิลลิเมตร ภายในนะครับก็จะมีการออกแบบที่เน้นความอเนกประสงค์ ซึ่งในฝั่งของคนขับนะครับ จะมาพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สาม ก้านท้ายตัด เอ อาร์ เอช ยู ดี ติดตั้งจอกลางขนาด สิบสองจุดแปด นิ้ว ซึ่งจะมีจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าที่ติดตั้งอยู่บนเพดานด้วยนะครับ โดยสามารถกางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นอกจากนี้นะครับยังมีการออกแบบช่องเก็บของในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้าถึง เจ็ด จุด ซึ่งเบาะที่นั่งก็มีเบาะนวดและระบบอุ่น รวมถึงเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ก็เป็นเบาะแบบ Zero Gravity ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็มีแอร์หลังมาให้ ส่วนเบาะที่นั่งตอนที่สองนะครับ ปรับเอนได้มากถึง สี่สิบเอ็ด องศา พร้อมโต๊ะพับหลังเบาะผู้โดยสารตอนหน้า รองรับ เอ ไอ Assistant ลำโพง สิบหก จุด พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ลิตร ซึ่งเมื่อพับเบาะนะครับ จะมีความลึกถึง หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิเมตร ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้พละกำลัง เก้าสิบเจ็ด แรงม้า โดยจะปั่นไฟเข้าไปสู่แบตเตอรี่นะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่จ่ายไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี จากทาง ซี เอ ที แอล ซึ่งเคลมอัตราการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับ ได้ที่ สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร ส่วนการวิ่งด้วยไฟฟ้าพร้อมน้ำมันเต็มถังนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมอัตราการสิ้นเปลืองไว้ที่ สามจุดเก้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี พร้อมอัลกอริทึมในการจัดการพลังงาน รองรับการจ่ายไฟออกสู่อุปกรณ์ภายนอกที่ หก กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ยังรองรับ วี ทู วี หรือว่าการชาร์จไฟให้กับรถไฟฟ้าด้วยกันด้วยนะครับ โดยแบตเตอรี่ของ ซี เอ ที แอล นะครับ ก็ยังรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สาม ซี ที่ชาร์จเต็มได้ใน ยี่สิบ นาที เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.